ใจหายค่ะทุกคนส้มได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วมาด้วยกันทั้งหมด
น้อง
6 สีเลยค่ะทุกคนซิสต้าเขาออกลิปมาใหม่ลิปไอติมเนื้อนุ่มสบายปาก swatch ให้ดูแต่ละสีเลยค่ะทุกคน แถมน้องยังมีกลิ่นไอศกรีมด้วยนะคะ ทุกคนสีสวยชัดติดทน บอกเลยว่าสีที่ส้มชอบมากที่สุดนะคะ ทุกคนก็คือสี02ก็สี03 ส้ม swatch ให้ดูไปเลยค่ะเริ่มกันด้วยสีแรกกันเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวส เริ่ม
G02 Raspberry Sorbet สีนี้จะให้เป็นลุคสาว friendly นะคะทุกคนเนื้อ tint glow บอกเลยว่าบางเบาเกลี่ยง่ายมากสดชื่นทันทีที่ทาลงปากเลยค่ะ
คน มาก
ทาแล้วบอกเลยว่าฉ่ำวาวเล่นแสงดีมากฝีปากแลดูอิ่มฟูช่วยเบลอร่องปากกลบปากคล้ำได้ดีมากไงทุกคนทาแล้วเรียบเนียนไม่เป็นขุยเลยนี่ก็เป็นอีกสีที่ชอบมากเลยค่ะทุกคน
ริม ช่วย เป็น และ
G03 Red Velvet สีนี้สาวเซ็กซี่ห้ามพลาดเลยค่ะปาก
ค่ะ
bright อมชมพู แถมยังช่วย antioxidant ทุกคนดูดิเป็นสีแดงที่เลิศมาก สีนี้ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ทุกคนสีแน่นชัดติดทนจริง แล้วดูดิทุกคนแพ็กเกจน่ารักมากใครจะอดใจไหวซองน้องฉีกได้พกพาสะดวก
ซอง
ใครที่อยากได้ลิปเจลาโต้สีสวยฉ่ำชัดติดทนแบบนี้ หาซื้อได้ที่7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศสีเบอร์
เทศ
02 และ 03 มีขายที่เซเว่นด้วยนะคะราคาน่ารักเพียง
คะ
59 บาทเท่านั้น และที่สำคัญแบรนด์มีฟิลเตอร์อย่าลืมไปลองเล่นกันนะ
และ